กาปฏิทินรอเลยจ้า กงยูปักหมุดเยือนเมืองไทยแล้ว หลายปีแล้วที่ซุปตาร์แถวหน้ากงยู เจ้าของฉายา ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ไม่ได้ลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทยพบปะแฟนๆ แต่ล่าสุดถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอย เพราะกงยูประกาศข่าวดีเตรียมพบปะแฟนๆ ชาวไทย ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกิจกรรมพิเศษ Lotus thirty Anniversary with กงยู in Bangkok ยี่สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้บอกเลยว่า Impact Exhibition Hall แตกแน่นอน